ผมเชื่อว่าในอนาคต สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของจังหวัดพะเยาและของประเทศ
ในอนาคตนะครับก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ
ผมว่าห้าปีสิบปีไปข้างหน้านี่ ม่อนพญานาคนี่มันคงจะเจริญขึ้นมาเยอะ แล้วก็ปลายมาปอเศรษฐกิจในหมู่บ้านเขาก็เยี่ยมด้วยแฮม
ขอเจริญพร ญาติโยม ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูวิสิตสรการ หรือที่รู้จักกันดีก็คือพระครูไทยอาตมาภาพมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามวรวิหาร เขตคลองสานกรุงเทพมหานครและมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรักษาการเจ้าวาดวัดป่าพุทธชินวงศาราม ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา อีกตำแหน่งหนึ่งก็เป็นประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิภูมิลำเนาเดิมของอาตมาภาพก็เป็นคนจังหวัดพะเยา เกิดที่บ้านห้วยแสขาวตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยา แรงบันดาลใจเกิดจากตัวอย่างของพระเดชพระคุณ สองรูป รูปแรกก็คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์องค์อดีตเจ้าวาดวัดพิชัยญาติ รูปที่สองก็คือหลวงปู่พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดศรีคมคำจังหวัดพะเยา ทั้งสองรูปเป็นพระมหาเถระ ที่ทำงานให้กับพระพุทธศาสนาที่ทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมือง และมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จึงได้สร้างแห่งนี้เพื่อจะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็นส่วนศึกษาของพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรในภายภาคหน้า ดังนั้นแรงบันดาลใจก็มาจากต้นแบบของพระมหาเถระทั้งสองรูปนี้ วัดป่าพุทธชินวงศาราม มีการสร้างทั้งสิ้นอยู่หกส่วน ส่วนที่หนึ่งคือลานธรรมภาวนาโพธิญาณ ซึ่งมีพระพุทธมหาจักรพรรดิโลกวิวรณ์ปางเปิดโลกเป็นองค์ประธานในส่วนที่สองก็เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ จาตุมมหาราชนาคคีรีพิทักษ์ ส่วนที่สามก็คือองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน มีความยาว เก้าร้อย เมตร และมีห้องปฏิบัติธรรมภายในองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ห้อง ในส่วนของเศียรขององค์สัตตนาคราชพญามุจลิน มีความสูงทั้งหมด สามสิบแปด เมตร อันประกอบไปด้วยชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ถึงชั้นที่ห้า เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมได้ ชั้นที่หก เป็นที่ประดิษฐานหรือว่าเก็บอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัย เกศาครูบาเจ้าศรีวิชัย ฟันครูบาเจ้าศรีวิชัย และเครื่องอัฐบริขารของหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ในส่วนชั้นที่เจ็ดเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ นี่คือส่วนของเศียรขององค์สัตตนาคราชพญามุจลิน ในส่วนที่สี่ก็คือถ้ำภาวนาโพธิญาณ ก็คือที่แห่งนี้เบื้องหลังของอาตมาภาพจะมีองค์พระประธานอยู่หนึ่งองค์ ชื่อว่าพระพุทธมหาจักรพรรดิ ซึ่งจะเป็นพระประธานภายในถ้ำแห่งนี้ ภายในถ้ำองค์สัตตนาคราชทั้งหมดนี้ จะมีองค์พญานาคทุกตระกูล มากกว่าสี่ตระกูล ญาติโยมจะเห็นได้ว่า ภายในถ้ำแห่งนี้ เสานะก็จะมีการปั้นขององค์พญานาค ดังนั้นถ้ำแห่งนี้สื่อถึงอะไร สร้างทำไมเพื่ออะไร สื่อถึง ให้ญาติโยมได้รู้ถึงความเป็นมาของพญานาค ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม บรรจุคนได้ประมาณถึง สองร้อยถึงสามร้อย คน ในส่วนที่ห้า ก็คือองค์พระพุทธเมตตา องค์พระพุทธเมตตาส่วนใหญ่ เราจะรู้กันอยู่ที่ประเทศอินเดียที่เมืองพุทธคยา มีผู้คนมากมายที่ไปกราบไปไหว้ณสถานที่แห่งนั้น แต่ก็มีผู้คนอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปที่แห่งนั้น ก็เพราะว่าต้องใช้เงิน ในการเดินทาง ปัจจัยหลักเลย ดังนั้นอาตมาภาพจึง จำลององค์พระพุทธเมตตา ซึ่งมีความกว้างของหน้าตักถึง สิบหก เมตร ความสูงถึง ยี่สิบหก เมตร อันนี้ยังไม่ได้สร้าง เพราะ จะต้องดำเนินการสร้างส่วนล่างให้เสร็จก่อน เมื่อข้างล่างเสร็จก็ขึ้นไปสร้างบนม่อน ในส่วนที่หกนั้นก็คือ อุโบสถ อุโบสถนั้นจะอยู่ด้านบนของม่อนพญานาคแห่งนี้ อุโบสถก็เป็นปัจจัยสำคัญในการทำสังฆกรรม ไม่ว่าพระจะลงปฏิโมกข์ก็ดี หรือจะมีการอุปสมบท เราจะต้องใช้สถานที่แห่งนี้ในการทำสังฆกรรม
ครับองค์สัตนาคราชของเรามีความเป็นศิลปะทางล้านนาผสมผสานกับศิลปะรัตนโกสินทร์คาดว่าในอนาคตสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทยและจังหวัดพะเยา
เป็นที่ภาคภูมิใจของของจังหวัดพะเยาเลยล่ะมันจะว่าอยู่แค่ภูกำยาวนะฮะไปถึงจังหวัดอยากจะเชิญชวน ต่างบ้านต่างจองต่างตำบลต่างอำเภอผมได้เข้ามาเข้ามารวมกันนะครับ
ถ้าแวะวานทางมาทางพะเยานะครับก็เชิญชวนได้ครับมาที่ วัดม่อนพญานาคครับ ที่อำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะครับ
เจตนา ของการสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ หนึ่งคือการสร้างถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อสร้างเป็นวัดเสร็จ สถานที่แห่งนี้จะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน คือหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จตลอดทั้งชีวิตของท่าน ท่านทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการนำสติปัฏฐานสี่ คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้ทั้งพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกา ให้ได้รับการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง